ครับ ก็อันนี้ก็จะตัดนะครับ นะฮะวิธีการ วิธีการตัด ก็ อย่างนี้ครับ วันนี้ก็ใส่โม่งหน่อยนะครับ ครับท่านใดที่ติดตามเพจนะครับ อย่าลืมนะครับกดถูกใจกด สับตะไคร้ให้หน่อยนะครับ นะครับบ้านเขาก็เอิ้นสับตะไคร้เนาะ สับตะไคร้กดติดตามกดกระดิ่งเพิ่นว่า เผื่อมีอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็เผื่อมีอะไรใหม่ๆก็จะได้ประดิษฐ์ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงล้อนะครับ นี่ครับวงล้อ ตัดถังนะครับเนี่ยฮะ วิธีการตัดถังตอนที่ที่ผมทำให้ดูครับนะ ครับวันนี้ก็ตัดถังนะครับ ตัดถังครับแต่ว่าก่อนตัดต้องระมัดระวังหน่อยนะครับต้องต้องปล่อย นะครับปล่อยก๊าซออกมาก่อนนะครับนะจึงตัด นะครับ นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ นี่ครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำลูกลูกกลิ้งก่อนนะครับให้มันกลิ้งได้เหมือนเหมือนเครื่องกลึงครับ นะฮะหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ฮะ เสียบเข้าไปลักษณะอย่างนี้ครับแล้วก็หมุนนะครับ เนี่ยฮะแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็ก็ก็ประมาณนี้ครับนะ แต่อันนี้คร่าวๆให้ดูนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องกดเข้าไปให้ทะลุเลยนะครับกดทะลุแล้วก็หมุนเลยนะฮะ มันก็จะเป๊ะเลยฮะเส้นมันก็จะตรงเลยฮะเห็นไหม เนี่ยเส้นก็จะตรงนะครับแต่ถ้าเราเอามือตัดมันจะ อ่าความตรงนะครับมันมันมันมีครับนะมันจะเป็นคลื่นนะครับ นะฮะแล้วยังไม่พอมันก็จะเป็น ใบนะก็อาจจะบิดเบี้ยวแตกใส่ตาเรานะครับแต่ต้องทำเป็นแท่นยึดนะครับนะ ทำเป็นแท่นยึดอย่างดีนะครับ เพื่อ เพื่อให้เขาอ่านิ่งนะครับเหมือนเหมือนเครื่องกลึงนะครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกับเครื่องกลึงอะครับนะ ทำทำเหมือนเครื่องกลึง นะครับก็จะหมุนได้อย่างนี้นะครับนะ หมุนอย่างนี้พอตัดนี้ขาดปุ๊บแล้วก็พลิกด้านนี้ เนี่ยครับเนี่ยพลิกด้านนี้มาตัด แต่ฝั่งนี้ ครับเราจะเอาสั้นเอายาวเราก็ตั้งเอานะครับ นะฮะตั้งเอาความสั้นความยาวเราก็ตั้งเอานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู นะครับ วิธีตัด นะครับง่ายๆนะครับ เปิดเครื่องครับ นี่ฮะหมุนนะครับหมุนอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับแล้วก็หมุนเครื่องครับ เนี่ยครับ ขาดครับ แล้วก็เราก็จะพลิกไปนะครับ เราสั้นจะเอายาวเท่าไหร่เราก็ตั้งเอานะครับ วิธีการตัดตัดถังง่ายครับ การถ้าไม่เชี่ยวชาญอย่าไปตัดนะครับเดี๋ยวมันไฟเบอร์ตัด กระดุงกระเด็นนะครับเข้าตาต้องให้ระมัดระวังครับตัวนี้ทำทำเป็นแท่นนะครับทำเป็นแท่นตัดนะครับ ตัดง่ายครับ นะครับ กาบตัวนี้มันจะกลมเลยครับเห็นไหมฮะนี่ฮะรอยมันจะเป็นกลมอย่างนี้เลย ก็เหมือนเรา ขึ้นแท่นเครื่องกลึงอะครับนะ ครับตัดก็ตัดธรรมดานะครับ ตัดง่ายครับวิธีตัดนะครับ ใครอยากลองทำเป็น อ่าเป็นที่ตัดเหล็กกลมหรือว่าแป๊บใหญ่แล้วก็ทำแท่นแบบนี้ครับ นี่ครับกลมติ้วเลยครับเห็นไหม นี่ฮะมันจะกลมอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะวิธีการเป็นตัด ตัดแป๊บใหญ่หรือว่าตัดอะไรก็ได้ครับเป็นเหล็กปุงเหล็กแป๊บหรือว่าเหล็ก แผ่นเล็กๆครับแล้วก็ทำ ทำจำลองที่มันเป็นแท่นกลึงลักษณะนี้ครับ นะฮะ อันนี้ก็ยึดให้ดีครับแล้วก็โยกไปอย่างนี้ นี่ครับโยกไป แต่ถ้าคุณมีไอเดียครับหามีงบหน่อยนึง แล้วก็ไปซื้อมอเตอร์นะครับ มอเตอร์รอบช้าที่หมุนอย่างนี้ครับแล้วก็ ไอตัวกลมตัวหนึ่งก็ประกับด้านบนนะครับ ควบคุมไม่ให้มันกระเด้งนะครับมันก็จะหมุน ใส่มอเตอร์ใส่เฟืองเข้าไปมันจะหมุนเหมือนแท่งกลึงครับ อันนี้ก็จะปล่อยเข้าไปครับก็ปล่อยมันทำทำงานออโต้ครับเสียบปลั๊กมันจะหมุนเหมือนเหมือนแท่นกลึงนะครับ มันก็อย่างนี้ครับนะอันนี้จำลองแล้วก็ นี้เราใช้พลังงานคนหมุนนะครับ นี่ฮะ เราใช้พลังงานคนหมุนอย่างนี้ครับ ขาดแล้วก็จับยกไปอย่างนี้ นะครับเนี่ยฮะ ถ้าคลิปนี้ถ้าใด ชอบหรือสนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดสับตะไคร้ให้หน่อยนะครับเผื่อมีอะไรใหม่ๆอา อาจจะได้เป็นคนแรกที่เห็นที่ผมทำ สิ่งของประดิษฐ์นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมวิดีโอนะครับ นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนะครับ ก็ ก็เพจผมก็หุ่นยนต์ชุมแพครับลองเข้า งานประดิษฐ์หลายอย่างนะครับลองเข้าไป Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า หุ่นยนต์นะครับชุมแพนะครับผมประดิษฐ์พวกหุ่นยนต์พวก ทุกอย่างครับ ที่เขาสั่งให้ทำนะครับพวกประติมากรรมตั้งหน้าร้านนะครับ พวกร้านค้าร้านขายรีสอร์ทนะครับปั๊มน้ำมันสวนน้ำนะครับร้านกาแฟพวกหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ต่างๆที่เราทำนะครับลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับหุ่นยนต์ชุมแพนะครับนะ ผมสร้าง งานศิลปะหรือว่างานประติมากรรมงานเอาเศษเหล็กเศษอะไรรถเก่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รถใหญ่ประดิษฐ์มาเป็นหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ผมก็เนี่ยฮะเดี๋ยวไปดู เนี่ยฮะอันนี้ผมก็กำลังทำเอ นี่ครับ รถ รถบัมเบิลบีครับ เนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์บัมเบิลบี อันนี้ยังยังไม่เสร็จครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็หมุนได้นะครับนี่ นะครับมอไซค์บัมเบิลบีนะครับ อันนี้จะทำทำกดสวิตช์ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปตั้งโชว์ก็ได้นะครับเนี่ย ประติมากรรมร้านอะไหล่รถหรือว่าร้านมอเตอร์ไซค์ นะครับยังไม่ทำสีนะครับทำสีจะ แจ่มกว่านี้มากเลยนะครับ นะฮะยังยังไม่ยังยังไม่เสร็จนะครับ นะฮะมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์หุ่นยนต์ครับ อันนี้ผมไม่ให้ไอ้ไอ้ขับได้นะครับ ให้เป็นประติมากรรมตั้งโชว์นะครับ จริงๆจริงๆแล้วผมก็จะทำให้ขับได้ก็ได้นะครับแต่ว่า ก็ราคาเบาๆนะครับเราก็ทำทำ ทำตามงบได้นะครับ เนี่ยฮะ กดสับตะไคร้นะครับกดติดตามนะครับเผื่อผมทำอะไร นะฮะแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวจะ ให้ชมนะครับอย่าลืมนะครับเพจผมก็หุ่นยนต์ชุมแพนะครับเข้า Facebook ของท่านนะครับแล้วพิมพ์เข้าว่าหุ่นยนต์ชุมแพนะครับ ท่านจะขายร้านอาหารนะครับหรือว่าประติมากรรมต่างๆสวนน้ำร้านกาแฟรีสอร์ทนะครับสถานที่บันเทิงนะครับร้านค้าต่างๆนะครับ บ้านนงบ้านนาไปนานะครับผมตัวนี้เอาไปตั้งเป็นประติมากรรมจุดดึงดูดลูกค้านะครับดึงความสนใจได้ดีนะครับ เบอร์ผมก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม เจ็ดนะครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนะครับ